มาดูทางด้านประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะ ได้มีประกาศวันอีดอีดิลอัฎฮานะคะฮิจเราะห์ศักราช 1445 ค่ะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 นี้ค่ะ สำนักจุฬาราชมนตรีค่ะออกประกาศจุฬาราชมนตรีกำหนดวันที่ 1 ของเดือนซุลฮิจญะห์และวันอีดอีดิลอัฎฮาฮิจเราะห์ศักราช 1445 ด้านนายแวดือราแมมะมิงจินะคะผู้รับสนองบัญชาจุฬาราชมนตรีเปิดเผยว่าตามที่นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่ 1 ของเดือนซุลฮิจญะห์ฮิจเราะห์ศักราช 1445 ในวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2567 เวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั้นปรากฏว่ามีผู้เห็นดวงจันทร์ในการนี้จึงประกาศว่าวันที่ 1 ของเดือนซุลฮิจญะห์ฮิจเราะห์ศักราช 1445 ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และวันอีดอีดิลอัฎฮาฮิจเราะห์ศักราช 1445 ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ค่ะ